นะ พร้อมไหมล่ะ
อืม
ห้าสี่สามสอง
อ่ะเอาดีครับ
ดิวครับกับการร่วมงานแบรนด์ Elixir วันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยกับการร่วมงานแบรนด์วันนี้ครับ
อ๋อ
Elixir ครับ
ครับก็ยินดีมากๆครับดีใจเพราะว่าความความจริงเราก็ช่วงนี้ผมยอมรับว่าผมก็มาอินกับเรื่องการดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าปล่อยตัวไปอยู่แล้วพอช่วงนี้มาอินแล้วก็ยอมรับว่าด้วยความเด็กผู้ชายเราแม่ง
อืม
เอ่อจะอาจจะไม่ได้ทุกขั้นตอนเท่าผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์ Elixir สูตรใหม่ที่เป็น Day Care เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับก็คือตอบโจทย์ผมมากจริงๆเพราะว่าหนึ่งพกพาง่ายด้วย กระทัดรัดแล้วก็ มีความ มีสามารถกันแดดได้มีมอยเจอไรเซอร์มี primer แล้วก็เบาบางแล้วก็ไม่มีสีซึ่งตอบโจทย์กับผมมากจริงๆนะเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ความจริงก็ทุกช่วงแหละเราขาดครีมกันแดดไม่ได้จริงๆอืม
อืมอย่างตัวดิวต้องเน้นบำรุงหรือแบบมีมีปัญหาเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าเรา
มีมีเอาจริงถ้าปัญหาส่วนตัวของผมคือผมเป็นคนพักผ่อนน้อยครับน้อยนอนดึกนอนไม่เป็นเวลาขนาดกินข้าวไม่เป็นเวลาเลยเพราะว่ามันแบบ มันแล้วแต่ feel อะไรเงี้ยซึ่งปัญหาหลักๆของผมอะ อาสิวมันก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ริ้วรอยกับการเสื่อมของคอลลาเจนก็อีกส่วน ประมาณนั้นก็เลย ยอมรับว่าตอบโจทย์ส่วนตัวเยอะเหมือนกันครับ
อืมอย่างแบบว่าในเมืองไทยเนอะอากาศมันค่อนข้างร้อนเราแบบว่า
ใช่ครับ
ช่วยอะไรยังไงไหมไม่เหมือนปัญหาเรื่อง
อืมดีแล้วอีกอย่างคือด้วยความนิสัยของเด็กผู้ชายอ่ะ
เออ
เจอแดดบางทีมันเจอมาตั้งแต่มัธยมแล้วไงเราจะไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเจอแดดเราจะกางร่มอะเราจะใส่แมสคือก็แดดก็แดดเราทนได้แต่สุดท้ายผลกระทบที่ตามมามันเยอะ
ครับ
ก็เลยพอได้ตัวครีมกันแดดมาช่วยป้องกันมันก็สบายใจขึ้นแล้วก็ยังมีตัวเดเซรั่มตอนกลางคืนด้วยครับ
เรามีทริคอะไรที่แบบอยากจะบอกแฟนคลับไหมว่าเออ ดูแลผิวพรรณดูแล
ทริคเหรอครับ ทริคส่วนตัวผมว่าก็น่าจะเป็นพวกวินัยมั้งครับอะไรเงี้ยก็ความจริงก็ถ้าเราดูแลอย่างสม่ำเสมอผมว่าดีเสมอแหละมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วงนี้เยอะแล้วช่วงนี้ผ่อนอะไรถ้ามันสม่ำเสมอเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่า แต่ละวันเราจะเจออะไรฝุ่นหรือเปล่าแดดหรือเปล่าวันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวานเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยแต่ว่าถ้าเราป้องกันอย่างสม่ำเสมอผมว่า สภาพผิวของเราแล้วก็สุขภาพของเรามันก็จะดูดีแล้วก็สดใสแบบคงที่อะไรประมาณนี้
อ่ะให้ดิวฝากครับครับครับ
อะไรนะ
ฝากเลยครับฝากแบรนด์หน่อย
ครับก็ฝากแบรนด์ Elixir ด้วยนะครับก็ตัวใหม่ก็คือเป็น Daycare Revolution เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกซึ่งมีสองสูตรสูตรสีน้ำตาลก็ Anti Aging ก็จะป้องกันริ้วรอยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Brightening ใครอยากได้ความเป็น Brightening ไปใช้อีกตัวหนึ่งได้เป็นสีชมพูครับแล้วก็จะมีตัว routine ใหม่ที่ใช้คู่กับตัว The Serum
ครับ
นะครับก็คือ The Serum ทาได้ทั้งเช้าเย็นแล้วก็หลังจากทาตอนเช้า ก็ทาตัว Day Day Care ได้ก็คือเป็นตัวกันแดดครับแล้วก็ตอนกลางคืนก็ทาตัว Day Serum ก็สามารถบำรุงได้ ตลอดช่วงการนอนเราตื่นมาเราก็จะมั่นใจขึ้นสดใสขึ้นแล้วก็ แก้ปัญหาต่างๆเราได้เยอะเหมือนกัน
อ่ะล่าสุดไปเจอรวมแก๊ง เอฟ โฟร์ เนาะแก๊งเลยอ่ะเล่าหน่อยเป็นไงบ้าง
อ่าครับ
moment
อ๋อเอ้ยผมเห็นอยู่เอ้ยพี่วินเขาก็เล่าไปใช่ไหมครับ
เออพี่วินเขาก็เล่าไปแล้วยังไงบ้าง
ก็ความจริงก็ต้องบอก เอฟ โฟร์ มันมีธรรมเนียมอะไรบางอย่างอยู่
เออ
ตั้งแต่สมัยนานแล้วครับคือทุกครั้งที่กินข้าวรวมกันไม่ว่าจะไป เล่นที่ไหนปาร์ตี้ที่ไหนอะไรเงี้ยเราจะ เรียงคิว แชร์เอ้ยเรียงคิวจ่ายอะไรประมาณนี้ครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือเราไม่รู้เว้ยว่าแบบ คิวต่อไปอ่ะอ่ะรู้ว่าเป็นใครแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปกินที่ไหนถูกป่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วคิวที่เจอนี่เป็นของใครลูก
<laughs> เคย มันเคยเจอรอบหนึ่งรู้สึกที่ที่ญี่ปุ่นมั้งครับ
อ๋อ
ก็เป็นคิวเรียงกันโอเคครั้งหน้าคิวผม
คิวดิว
ผมว่าไปเลย ปรากฏว่าคิวนั้นอ่ะมันพอดีมันเป็นคิวที่เสร็จงานพอดี
อ๋อ
ตั้งแต่ช่างแต่งหน้ายันล่าม
ตายแล้ว
โหไม่ไม่ หมด
หมดไปเท่าไหร่
บัตรเครดิตหมดเลยอ่ะคือคือค่อยๆว่าวงเงินหมดอ่ะ
อ๋อ กี่คนเออ
โอ้ยกดสิบอ่ะสิบเป็นสิบแล้วพอเป็นคิวต่อไปบางคนดวงดีอย่างเงี้ย
เกือบสิบ
เดินผ่านญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยราเมงร้านนี้น่ากินวะ
เออแล้วมันเออ
สี่คน คนละชาม
ตัวเลขกี่หลักเดียวหกไหม
อะไรนะกี่หลักวะ
หลักไหมนับนิ้วนับนิ้วหกห้าหกหลักอยู่ไหน
สองสาม สี่ ห้าเฮ้ยมันประมาณ
เออ
มันเป็นห้าครับ
ห้าหลักอ๋อ
แต่ก็ครึ่งหกหลักอ่ะ
เออ แล้วยังไง
เฮ้ยใช่ว่าหกหลักมันคือไหนนะ
หกหลักก็คือแสน
อ๋อแค่มันครึ่งครึ่งประมาณโดนเยอะเหมือนกัน
โอ้หกหลักเหรอ แล้วเราต้องยังไงเอาคืนใครไหม
เอาไม่ไม่ไม่มันเป็นคือเป็นความดวงเราอะแต่ว่ามันก็สนุกดีเพราะว่ายังไงสุดท้ายเขาก็เลี้ยงปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนผมเข้ามาแรกๆอ่ะโหเราไม่ไม่มีเงินอ่ะก็พี่เขาก็เลี้ยงเราทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นการตอบแทนอยู่แล้วครับ
อ๋อ พอเราได้เจอ moment เหมือนกับเออหลายคนเนี่ยคิดถึงช่องละครมันเป็นภาพที่แบบประทับใจเลยแล้วเราเราต้องมาแฟนๆเนี่ย
เออความจริงคิดถึงมากนะมันเป็นแก๊ง
เออ หกสี่คนเลย
เอาเป็น เอฟ โฟร์ หรือว่าคนคนที่รู้จักกัน
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วก็ในมุมของผมผมลูกชายคนเดียวครับผมยอมรับว่าผมมองพี่ทั้งสามคนนะครับเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆคนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเราเราเกิดมาเราไม่เคยมีพี่ชายอะไรเงี้ยแล้วการมีพี่ชายเราก็ได้รับ feel นี้ครั้งแรกที่แบบ ก็เลี้ยงน้องสอนน้องแล้วก็ cheer up น้องคือมันมีทุกอย่างที่เป็นพี่ชายซึ่งการที่ได้เจอเรากันเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้ คุยถึงว่าเรา อะไรนะแผนการในชีวิตความคิดเราหรือว่าเออช่วงนี้เราเป็นยังไงได้แชร์ประสบการณ์คงเป็นอะไรที่มันอบอุ่นที่รู้สึกว่าขนาดตอนนั้นสองชั่วโมงก็ยังไม่พอ
โอ้
อืมมันมีความผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีจริงๆครับ
การเติบโตของพี่ๆเราเนาะแต่ละคนหู แบบว่าเป็นคน คนคุณภาพในวงการบันเทิงเลยเรารู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากครับแล้วแบบผมรู้สึกว่าพี่พี่พี่เขาก็ เหมือนเราภูมิใจในกันและกันด้วยครับเพราะว่าตอนที่มาอยู่ด้วยกันแต่ละพวกเราตั้งแต่ตอนทำโปรเจกต์ด้วยกันพวกเราเชื่อมั่นใน role ของตัวเองหน้าที่ของแต่ละคนเราเชื่อกันไม่ได้เกี่ยวกับแบบเฮ้ยคนนี้ประสบการณ์น้อยหรือว่าอะไรแต่พวกพี่เขาก็เชื่อเราขนาดที่แบบเราไม่ยังไม่ได้เชื่อตัวเองมากขนาดนั้นเลยก็เลยซาบซึ้งว่าวันนี้เราก็แบบอยากจะ ประสบความสำเร็จให้ได้เท่าเขาอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้พี่ชายคนทั้งสามคนเนี่ยภูมิใจในตัวผมบ้างอะไรเงี้ยอืมเป็นมันจะเป็น feel นั้นครับ
อันนี้จะลุ้นโปรเจกต์อะไรของดิวจะได้เห็นจริงหรือว่าเรา
ลุ้นโปรเจกต์ครับ
เออมีไหมหลายคนแบบว่าเออ
รวม เอ่ออันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็น่าจะไม่ไม่รู้
อ่ะ
<laughs> แต่โปรเจกต์แต่ละคนนะมีที่เราคุยกันนะเยอะอยู่แล้วครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยเรามีแชร์กันอยู่แล้ว
แต่ของดิวก็มีตอนนี้ซีรีส์อยู่
มีครับมี
เป็นเรื่องอะไรยังไงอยู่
ตอนนี้ที่กำลังจะ on ก็คือ Leap Day วันแก้ตาย
อ่า
เพิ่งออก trailer Official Trailer ไปประมาณสองวันหรือสามวันที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่า
เรื่องนี้
ยอมรับว่าเรื่องนี้มันแบบ จากที่ trailer อ่ะคือผมก็ยอมรับนะว่าผมไม่เคยเจออะไรที่ dark ขนาดนี้มาก่อน แต่ละโลคือวัด วัดคือแบบ สุสานบ้างโลงศพบ้างข้างถนนคือโลมันไม่ซ้ำมันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่แบบว่าโอเคเราเป็นนักเรียนเราอยู่ในโรงเรียนส่วนใหญ่อันนี้คือเราผจญภัยไปทั่วเลยแล้วด้วย background ที่ต้องแบกรับของแต่ละคนนะครับทั้งผมปอนทั้งปาดกับพี่กัน คือมันหนักเกินที่จะแบบ คนปกติจะรับไหวด้วยซ้ำด้วยความโลเนี่ยนะเพราะว่า มันเป็น character ที่สูญเสียคนที่รักมาทุกๆสี่ปีซึ่งตอนนี้แม่งไม่เหลือใครเลย มันหา reference ในตัวยากมากเหมือนกันก็เลยคิดว่ามันเป็นโลที่ แอบเศร้ามากนิดนึง อืมแต่ก็ยอมรับว่าตอนที่ทำอ่ะรู้สึกสนุกนะเพราะเราไม่เคย เพราะถ้าไม่ไม่ไม่ได้เล่นเรื่องนี้เราจะไปลองคิดอะว่า จุด dark ตรงนั้นเป็นเป็นยังไงแล้วพอได้ลองลงไปก็รู้สึกพอทำได้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ
แสดงว่าเครียดหรือกดดันอะไรไหม
ความจริงเครียดกดดันไหมผมใช้ความสนุก กับทุกคนนะครับเพราะว่ามันคือความอยากรู้ว่า ถ้าคนคนหนึ่งที่ไม่เหลือใครบนโลกจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่แบบ พกความตายไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้มันจะต้องรู้สึกยังไง มันเป็นความอยากรู้เพราะเราไม่มันไม่ได้มีคนแบบนี้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับก็เลย หน้าที่ที่เราจะเข้าไปอ่ะพอได้ลองดูมันมีความอยากรู้อยากเห็นสนุกอะไรเงี้ยยอมรับว่าสนุกมากแล้วก็ จากที่เล่นมาก็คือ ภูมิใจในตัวเองมากนะ ผมไม่รู้ว่าจะออกมาดีไม่ดีแต่ว่าคือ skill ที่มีมาทั้งหมดอ่ะใช้แบบสุดละ เรื่องเนี้ยสุดสุดๆเลยแบบ ในคณะประสบการณ์ได้แค่นี้จริงๆก็เลยอยากให้ลองไปดูครับ
คือเป็นการแบบพลิกจากบทดาตา ที่สุดเลยเราเห็นดิวแบบโฟกัส
ครับ อะไรนะฮะ
เราต้องปรับอะไรยังไงไหมครับ
ปรับไหมอะครับ ก็ปรับเยอะเพราะว่าด้วยความบทเนี้ยมันมีความ มันอาจจะใครดูเผินๆคล้ายๆบทก่อนๆบอกที่พูดน้อยนิ่งๆแต่มันไม่ใช่สาเหตุที่มันพูดน้อยนิ่งๆไม่อยากผูกพันกับใครสาเหตุมัน dark กว่านั้นมันไม่ใช่แค่บุคลิกอะถูกป่ะแล้วก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันหนักแต่ว่าความ ความชอบอะชอบจริงๆบท แล้วก็แบบ แอบรู้สึกว่าพอมันเป็นบทเนี้ยมันแอบใช่ทางเรานิดนึงนะ กว่าบทอื่นเพราะผมเป็นคนที่แบบ ชอบดูหนังดูการ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะเห็น reference ตัวที่ตัวละครที่แบกรับ background ที่แฟนตาซีมากๆความอยากมันเลยนำก่อนแล้วก็เลยแบบผมเลยรู้สึกว่าผมสนุกกับมันอืมครับ
แสดงว่าถ้าเราเล่นบทนี้ได้การก้าวผ่านความเป็นนักแสดงของเรามันก็ต้องสะดวก
อืมส่วนตัวก็คิดว่าดีขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีหลายจังหวะที่กลัวเหมือนกันเช่น ซีนที่ต้องมีอารมณ์ มากขึ้นหรือว่าอาซีนร้องไห้อะไรเงี้ยครับทุกอย่าง เราเป็นนักแสดงใหม่เรากลัวเว้ยว่าแบบพรุ่งนี้จะถ่ายเราจะทำได้ไหมเรื่องนี้คือมันต้องทำทุกครั้งทุกคิวอ่ะจนมันตอนเนี้ย พอผ่านเรื่องนี้ไปได้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยกลัวอะไรละเพราะมันโดนมาหมดละ ร้องไห้ไปที่มีกลางแดดมีเลือดมีฝนทุกอย่างมัน มันโดนมาเรื่องนี้หมดแล้วครับก็เลยยอมรับว่าเป็นสอนผมได้ดีมากเหมือนกัน
ไอ้นี้เราจะได้ชมกันตอนไหน
หนึ่งเมษายนครับ อี พี ที่หนึ่ง ก็อยากให้ติดตามนะเพราะว่า มันจะอาจจะหลายๆคนนะดู ซีรีส์ที่ผมเล่นมาคือเรื่องแบบนี้ไม่เคยเห็นแน่ๆ
อ่า
ครับ
อ่าก็ฝากติดตามชมนะครับ
ครับก็ฝากติดตามเรื่องนี้ก่อนแล้วก็เรื่องหน้าก็
เรื่องหน้า
ประกาศไปแล้วนะครับ
เออ
ก็ถ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าคิวถ่ายเป็นยังไงแล้วก็อยากให้เราติดตามข่าวสารเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มี มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆได้เยอะเหมือนกันโดยที่มันบอกไม่ได้ครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่า เออผมก็คิดว่าถ้าแฟนๆติดตามก็น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่หลายๆอย่างของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณดิวครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ